คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อ่ะกลับมานะครับ
โอ้ตกใจหมดเลยจะเสียงดังอะไรนักหนาเนี่ย
ก็เห็นคุณแบบ นั่งเป็นอะไรเมื่อคืนไม่นอนเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย กินข้าวเหนียวมา
เอาทำตาให้มันโตๆหน่อย
ทำได้แค่นี้แล้วน่าจะไปตาโตเหมือนคุณล่ะเท่าไข่ห่านเนี่ยเห็น
ครับ
สาวๆเดินผ่าน อู้
แหม มันก็ธรรมดาคนเราถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่แสดงว่ายังใช้ได้นะ
เหรอ
มันไม่ได้เสื่อมเนี่ยยังใช้ได้นะคุณรัชนี
โอ้หมายถึงตาน่ะเหรอ
สายตายังไม่เสื่อมนี่ใช้ได้นะแยกแยะออกว่าอันไหน น่าดูไม่น่าดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนเรา
จ้า
นะ
พาไปเที่ยวไหนคะ
คุณกนกนวลอินสมภักษรนะครับจะพาไปเที่ยวอำเภอจะนะนะฮะจังหวัดสงขลา
ไปทำไม
ที่นี่เนี่ยเขามีความโดดเด่นนะครับนกเขาชวา ที่นี่ก็ดังมากนะ
ขันไหมขันไหม
โอ้ นกเขาที่นี่ขัน ขยันขันแข็งนะฮะขันด้วยแข็งขัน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 อย่างแข็งแรง
คุณ ควรจะไปดูงานนะ
ทำไมฮะ
เอ้า นกเขาชวามันขันเก่งคุณควรจะไปดูงานบ้าง
แหมคุณรู้ได้ไงถามจริง
เอาไม่ใช่อะไรไม่รู้ไม่เคยไปดูงานจะได้มาเลี้ยง
ทำไมไอ้สิ่ง ไม่ คุณรู้ได้ไงว่าที่บ้านผมมันไม่ขัน
<laughs> ไม่ได้พูด
เลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
เผื่อคุณจะเอามาเลี้ยงบ้าง
ผมก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปขอข้อมูล
<laughs>
เพราะว่าเลี้ยงแล้วมันห้อยตลอดเลย <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง บ้านท่านผู้ชมเป็นไงฮะขันลงไหม
ไปเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่
อะไรล่ะ
มันนอกจากนกเขาชวาแล้วก็มีส้มจุกส้มจุก
ฮะ
ส้มจุกเขาบอกว่าดังเหมือนกันนะฮะ
ส้มจุก เป็นผลไม้เหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหมไปกับคุณกนกนวลเขาสิเชิญฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอหาดใหญ่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะอำเภอจะนะนั้นมีมนต์เสน่ห์เรียกว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของอำเภอจะนะให้มากขึ้นค่ะ ไปค่ะ
จะนะนี่เป็นอำเภอค่อนข้างใหญ่ของจังหวัดสงขลานะครับ เรามี 14 ตำบล 139 หมู่บ้าน ประชากรนี่จะอยู่กัน 2 วัฒนธรรม คือมีทั้งไทยพุทธและก็มุสลิมอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยแบบพี่แบบน้องอยู่ด้วยกันแบบสันติสุข
ค่ะ
จะนะนี่เป็นอำเภอที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับเพราะว่ามีสิ่งโดดเด่นต่างจากอำเภออื่นนี่ค่อนข้างมากมายนะครับ เราเป็นแหล่งที่เพาะพันธุ์เลี้ยงและก็แข่งขันนกเขาชวานะครับ ที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศไทยนะครับ เราจะมีแหล่งทางการเกษตรนั่นก็คือการปลูกส้มจุกนะครับซึ่งรสชาตินี่จะแตกต่างกับที่อื่นนะครับ ด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเราต้องมีวัดวารามที่แตกต่างที่อื่นนะครับเป็นวัดขวดซึ่งเอาขวดมาสร้างเป็นวัดนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจาก มาเลเซียสิงคโปร์นี่มาเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะนะเราก็มีติดชายทะเลนะครับมีชายทะเลที่สวยงามมีน้ำตกมีอะไรคิดว่า เป็นอำเภอหนึ่งที่น่าสนใจมาท่องเที่ยวและก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
เชิญชวนนะคะ
ครับเชิญชวนครับ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็เห็นภาพความสวยงามของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไปแล้วนะคะตอนนี้กินเที่ยวเลี้ยวเลาะพาคุณผู้ชมมาตามหาผลไม้ที่ตอนนี้หารับประทานได้ยากแล้วค่ะนั่นก็คือส้มจุกจะนะซึ่งก็เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยทีเดียวปัจจุบันก็เหลือไม่กี่เจ้าแล้วที่ปลูกส้มจุกจะนะอยู่นะคะซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาบุกสวนส้มจุกและก็ชิมส้มจุกของที่นี่ว่าจะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ตามประวัตินะครับส้มจุกของจะนะเริ่มที่ตำบลแคนะครับ เดิมเรียกส้มตรังกานูนะครับซึ่งเป็นส้มที่ มีคนนำมาฝากเจ้าเมืองสงขลานะครับสมัยก่อนแล้วก็กระจายมาอยู่ที่อำเภอจะนะ ประกอบกับจะนะเป็นดินมีดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะสมกับการปลูกพืชตัวนี้นะครับการปลูกส้มจุก ทำให้ส้มจุกจะนะมีลักษณะโดดเด่นนะครับซึ่ง ไม่เหมือน ส้มจุกที่พื้นที่อื่นนะครับ
เห็นไหมคะ
จะมีลักษณะของความหอมของกลิ่นนะครับของกลิ่นของลักษณะรสชาติของเนื้อ นะครับ มีหลายคนนะครับนำส้มจุกพันธุ์จากส้มจุกจากจะนะไปปลูก ที่อำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับเราจะได้คุณภาพที่ไม่เหมือนนะครับ คือของจะนะนี่จะมีลักษณะโดดเด่นที่ต่างจากที่อื่นมากสมัยก่อน จะมีพื้นที่ปลูกที่เยอะนะครับทำรายได้ให้กับ ชาวอำเภอจะนะเป็นจำนวนมากแต่ปัจจุบันเนื่องจาก พืชตัวนี้นะครับได้ มีพื้นที่ปลูกลดน้อยลงเนื่องจาก สมัยก่อนมันจะมีโรค ทำลายนะครับ แล้วประกอบกับพืชตัวอื่นนะครับช่วงนั้นก็เป็นลองกองนะครับเข้ามาแทนที่ พื้นที่ปลูกส้มจุกทำให้ส้มจุกนี้ลดลงนะครับ ในปัจจุบันนะครับมีพื้นที่ปลูกอยู่ไม่มาก นะครับทั้งอำเภอจะนะมีอยู่ประมาณ216ไร่
นี่ถ้าคุณผู้ชมอยู่บริเวณนี้นะคะจะได้กลิ่นหอมของเปลือกส้มซึ่งหอมมากๆเลยนะคะแตกต่างจากส้มเขียวหวานหรือว่าส้มทั่วไปนะคะอันนี้จะหอมมากให้กำนันอธิบายวิธีการ
วิธีการ
ปอก
ปอกก็ ถ้าตัดหัวนิดหน่อย แล้วก็มีดก็เฉียงเข้าไป
นี่เป็นวิธีการ ปอกส้มจุกจะนะนะคะ สาธิตโดยกำนันเลยทีเดียว
แล้วก็แกะเปลือกปุ๊บออก
ว้าว
แล้วก็ แกะเปลือกออกปุ๊บ แล้วก็
ค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงต้องสู่กระบวนการชิมค่ะ หวานชื่นใจ แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆ
เพราะว่าไม่อันนี้มันเราเพิ่งเอามาจากต้น เขาเรียกว่าส้มเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆต้นเนี่ยก็ยังส้มอยู่ เพราะมันต้องไกลจากต้นไปเก็บไว้สักคืนหนึ่ง2 คืน
ให้ลืมต้น
ก็ให้ลืมต้นมันก็จะหวานขึ้นนะครับ
จะหวานเลย
แล้วก็ส้มเนี่ยส้มจุกเนี่ย จะเก็บไว้ถึง10 วันก็ได้10 วันก็อยู่นะครับ ถึง15 วันรสชาติมันเนี่ยมันจะกรอบมันจะกรอบมันจะมีความหอม ของ มันจะมีกรอบแล้วก็หอมนะครับ ส้มจุกจะนะ เป็นส้มที่เป็นผลไม้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอจะนะ มาช้านานนะครับ113 ปีมาแล้วนะครับทีนี้ตลาดมันก็เดี๋ยวนี้ไม่เพียงพอตลาดต้องการเยอะนะครับ ทีนี้กิโลหนึ่งที่เขาขายในตลาดเดี๋ยวนี้ก็มี100 120ก็มีต่อ1กิโลนะครับแต่ผลผลิตไม่พอไม่มีที่จะไปขายในตลาดนะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากรณรงค์พี่น้องว่าทำยังไงให้มีการปลูกส้มจุกเยอะๆจะได้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจะนะ
ได้ชิมส้มจุกรสชาติอร่อยๆไปแล้วนะคะรวมทั้งอาหารตาจากการท่องเที่ยวอำเภอจะนะวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะกนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ
โอ้ภาคใต้เรานี่มีอะไรดีๆเยอะนะ
ครับ
ว่างๆก็แวะไปเที่ยวกันนะคะ
ฮะไม่ว่างก็ไปได้ก็เคลียร์คิวนะครับ
<chuckles> โอ้โห
อยากเที่ยวก็ต้องไปนะคนเราเนี้ย
ไม่ เหรอ
ท่านผู้ชมครับบางคนนี่นะมีเงินมีทองแต่ไม่มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนเลยก็มี
อ
แล้วพือแบบนึกว่าจะไปก็บางทีไปสังขารไม่ไปแล้ว
ม ขาเจ็บ
สังขารไม่ไปนี่
เดินไม่ไหว
หมดสนุกเลยนะ
เงินที่มีก็ไม่มีความหมาย
ไปเที่ยวเนี่ยต้องไปตอนที่ตัวเองไปได้
ต้องแข็งแรงเนาะ
แล้วมีความสุขเช่นถ่ายภาพได้ นะฮะ ไปเล่นอะไรต่างๆที่เขามีให้เล่นอ่ะ
แล้วก็ต้องกินได้ด้วยนะบางทีก็กินอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปทำไมเนาะ
ใช่ไหม ใช่กินได้นู่นก็ไม่ได้กินได้นี่ก็ไม่ได้หมอบอกห้ามกินนะเบาหวานจะขึ้นอะไรเงี้ยมันอุ้ยมันมีความทุกข์อ่ะใช่ไหม
เออค่ะค่ะ
ต้องไปได้ในตอนที่เราไปนี่แหละฮะเอ๊ะงงต้องไปตอนที่เราไปได้
ค่ะ อืม
พักครู่เดียวครับ
<chuckles> ไม่รู้ใครง่วงเนี่ย
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง